สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูต้นกัญชานะครับ ที่ผมปลูกไว้ในห้องคัดฟีโนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเลยนะครับ ไม่ได้ลงแม้แต่คลิปเดียวเลยนะครับ ได้ลงแค่คลิปแรกนะครับ ตอนที่ลงต้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ลงอีกเลยนะครับ เพราะว่ามันยุ่งมากนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกันด้วยนะครับ มาดูด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยต้นเนี่ยเป็นยังไงกันแล้วบ้างนะครับ แล้วก็ในห้องนี้ตอนนี้เนี่ยอุปสรรคเยอะมากนะครับ ต้องบอกว่ามรสุมถาโถมเลยนะครับสำหรับในห้องนี้นะครับ ก็สำหรับห้องคัดฟีโนของผมนะครับสำหรับการคัดฟีโนในรอบนี้นะครับ ผมจะคัดฟีโนด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบหก ต้นนะครับ ก็คือเยอะมากนะครับสำหรับในห้องนี้นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเอาต้นข้างล่างขึ้นมาข้างบนด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ก็สำหรับต้นณตอนนี้นะครับ อยู่ในช่วงทำดอกแล้วนะครับ ผมตัดไฟทำดอกไปได้ประมาณ แปด เก้า ถึง สิบ วันแล้วราวๆราวๆนี้แล้วนะครับสำหรับต้นในตอนนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าถาดหนึ่งเนี่ยจะสูงนะครับ แล้วก็ถาดหนึ่งเนี่ยจะต่ำนะครับณตอนนี้นะครับ แล้วก็รอบนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าเจออาการต้นแปลกๆเยอะมากนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเกิดจากอะไรแล้วเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูกันด้วยนะครับ ว่าอาการเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ต้นทั้งหมดเนี่ยโดยรวมเนี่ยถือว่าดีนะครับ แล้วก็ผมเอาต้นมาจากข้างล่างเพิ่มด้วยนะครับ โดยผมจะเอาต้นแม่นะครับ ที่ตั้งแม่อยู่ในเต็นท์เนี่ยมาแบบทำดอกด้วยเลยนะครับ เพราะว่า เสียดายนะครับ จะตัดทิ้งก็เสียดายนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้นที่อยู่ในห้องคัดฟีโนเนี่ยมันมีเมล็ดสุ่มเพศนะครับสองสายพันธุ์นะครับ แล้วผมลงไปอย่างละ สิบสอง กับอีกตัวหนึ่งสิบเอ็ด เมล็ดนะครับ เจอตัวผู้ไปเนี่ยเกินครึ่งแล้วนะครับ ก็คือเกินเกินครึ่งไปหนึ่งตัวนะครับ ทั้งหมดที่เจอตัวผู้ไปเนี่ยทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราคัดฟีโนแล้วเราเจอตัวผู้เนี่ยเราก็ต้อง ตัดตัวผู้ทิ้งออกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เก็บแค่ตัวเมียไว้นะครับ แต่ว่าถามว่ามันมีข้อดีไหม มีข้อดีนะครับ ถ้าเกิดเราคัดจากเมล็ดสุ่มเพศเนี่ย เพราะว่าฟีโนเนี่ยมันจะนิ่งมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูต้นโดยรวมมันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับถาดแรกนะครับก็คือถาดนี้เลยนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยมันสูงมากนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ดูจากมุมไกลๆเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันผิดกระลิบลับเลยนะครับ มันสูงสุดๆแล้วนะครับ เพราะว่าฟีโนมันยืดนะครับ ฟอร์มต้นเนี่ยมันยืดนะครับ มันเลยสูงมากนะครับ แล้วอีกฝั่งเนี่ยก็ถือว่าสูงในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้างหน้าตรงนี้เนี่ยสูงมากกว่านะครับ ก็ณตอนนี้ โดยรวมเนี่ยอาจจะมีอาการขึ้นมาบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมพ่น ไอ พี เอ็ม ไปนะครับ ผมพ่นทั้ง ไอ พี เอ็ม พ่นทั้งสแต็กของอาร์ติน่าเลยนะครับ แล้วก็ คอกนี้เนี่ยเจอแมลงจนได้นะครับ หลังจากที่ไม่เคยเจอแมลงมานานมากนะครับ พอย้ายฟาร์มเนี่ยล่อเลยนะครับ แมลงเนี่ยแมลงที่เจอในรอบนี้นะครับ ผมเจอเป็นบัวลานะครับ บัวลาก็ถือว่าเป็นแมลงที่ น่ารำคาญนะครับ ถามว่าแมลงบัวลาเนี่ยมีผลอะไรกับต้นไหมนะครับ โดยรวมเนี่ยไม่ค่อยมีผลนะครับ มันอาจจะบินไปเกาะดอกบ้างนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ต้นมีปัญหานะครับ แต่ว่ามันน่ารำคาญนะครับ รอบนี้เนี่ยผมเลยสั่งเป็นตัว แผ่นดักแมลงนะครับ จากร้านพี่บ๊อบมานะครับ หรือว่าร้าน วี โก Smart Farming ของเรานั่นเองนะครับ ก็สั่งมานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ว่าผมติดทั้งถาดนะครับ ตัวแผ่นดักแมลงเนี่ยเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีแมลงเข้าไปติดแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะ ยังไม่เยอะมากนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตัวบัวลาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ก็บัวลาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับแมงลมนะครับ คล้ายๆกับแมงหวี่นะครับ มันจะอยู่ในดินเป็นหลักนะครับ เวลาเรารดน้ำเนี่ยมันถึงจะเริ่มออกขึ้นมานะครับสำหรับตัวบัวลานะครับ ผมพ่น ไอ พี เอ็ม ไปเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ รอบแล้วนะครับ แล้วก็ผมลดลงไปในโคโค่แล้วด้วยนะครับ แต่ว่า ตัวแมลงเนี่ยมันยังไม่หมดนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยต้นของผมเนี่ยถ้าให้นับเนี่ยอยู่ในช่วงทำดอกวีคที่สองนะครับ ผมจะพ่นแล้วก็จะลด ไอ พี เอ็ม เนี่ยได้จนถึงช่วงทำดอกวีคที่สามนะครับ หรือก็คือวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด ของการทำดอกนะครับ ผมถึงจะหยุดพ่นหรือว่าหยุดลดนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ก็ผมพ่น ไอ พี เอ็ม ไปก่อนหน้านี้เนี่ยเจอปัญหาแบบเยอะนะครับ เพราะว่าพอพ่น ไอ พี เอ็ม ไปเนี่ยแล้วพอ ไอ พี เอ็ม มันมาเกาะที่ใบนะครับ แล้ว ถ้า ไอ พี เอ็ม มันยังไม่แห้งแล้วไฟติดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ใบไหม้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไหม้ยังไงนะครับ ให้ดูขอบๆนะครับ อันนี้คือไหม้ไปเยอะมากแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็มีต้นนู้นนะครับที่ไหม้เยอะที่สุดนะครับสำหรับหลังจากที่ผมพ่น ไอ พี เอ็ม ไปนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดพลาดของเราเองนะครับ เพราะว่ามันไม่แห้งจริงๆนะครับ ตอนผมพ่นเนี่ยพอเปิดไฟปั๊บ ไอ พี เอ็ม มันไม่แห้ง แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตอนผมพ่น ไอ พี เอ็ม เนี่ยผมเปิดแฟลชกล้องมือถือนะครับ ก็คือตอนพ่นเนี่ยเราต้องพ่นปิดไฟใช่ไหมครับ ผมเนี่ยก็เลยใช้แฟลชกล้องมือถือนะครับ ส่องไฟแล้วก็พ่นนะครับ แทนที่ว่าผมจะไปใช้หลอดไฟสีเขียวนะครับ ผมเพิ่งมานึกขึ้นได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยใส่เป็นหลอดไฟสีเขียวนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับสำหรับตัวหลอดไฟสีเขียวเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นหลอดสีเขียวนะครับ อันนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ว่าให้ใช้เวลาพ่น ไอ พี เอ็ม หรือว่าพ่นยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ที่ต้องพ่นตอนปิดไฟนะครับ ให้เราใช้เป็นหลอดไฟสีเขียวแบบนี้นะครับ ต้นเนี่ยมันจะไม่ตื่นนะครับ ในช่วงที่เราพ่นเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นแสงไฟธรรมดานะครับ แสงแฟลชหรือว่าเปิดไฟปกติแล้วพ่นเนี่ยมีหวังเละแน่นอนเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมพลาดเองนะครับ ที่ใช้แฟลชกล้องมือถือนะครับ แล้วก็ พอมันไม่แห้งเนี่ยพอใบมันไหม้เนี่ยหลังจากที่ผมพ่นเสร็จแล้วเนี่ยช่วงหลังเนี่ยผมก็เอาเป็นตัวเครื่องดูดความชื้นนะครับมาใส่ไว้ในห้องนะครับแล้วก็ใช้เป็นวิธีการดูดความชื้นในตอนพ่นนะครับเพื่อให้ใบเนี่ยมันแห้งก่อนที่ไฟหลักจะติดนะครับอันนี้เนี่ยหลังจากผมใช้วิธีนี้นะก็ช่วยได้เยอะนะครับหลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอาการต้นที่บอกว่ามันแปลกๆด้วยนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นมาสักพักแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยมรสุมเยอะมากนะครับแต่ว่าการให้น้ำให้ปุ๋ยเนี่ยยังปกติผมก็ให้แบบเดิมทุกรอบนะครับแต่ว่ามันก็มีต้นแบบ ใบเหลืองแปลกๆมานะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับทีแรกเนี่ยผมมีความคิดว่าอาจจะเป็นเพราะฟีโนนะครับหรือว่ายีนนะครับที่ทำให้มันเหลืองแบบนี้นะครับมันเป็นไม่กี่ต้นนะครับก็คือต้นนี้แล้วก็ต้นนี้นะครับต้นนี้เนี่ยโดน ไอ พี เอ็ม ไปเยอะด้วยนะครับมันเลยทำให้ใบเนี่ยมันมันเหี่ยวแบบนี้เลยนะครับ ก็แต่ว่าต้นพวกนี้เนี่ยคือไม่เป็นนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยต้นอื่นคือไม่เป็นเลยนะครับผมเลยมีความคิดว่าผมพลาดอะไรไปนะครับหรือว่า มันเป็นเพราะยีนนะครับที่ทำให้ใบมันแบบนี้เนี่ยแต่ว่าใบใหม่ๆที่มันขึ้นมาเนี่ยถามว่ามันเป็นไหมมันก็เป็นนะครับผมเลยคาใจมากนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้เนี่ยก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไรเพราะผมเพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะครับสำหรับอาการนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เนี่ยมันจะเหลืองประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกได้ว่ามันเริ่มกลับมาเขียวขึ้นแล้วนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับยอดใหม่เนี่ยก็เริ่มมีสีเขียวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือหนักนะครับแล้วก็มีอีกอาการหนึ่งนะครับที่ผมเจอก่อนหน้านี้เลยก็คือ ใบมันไหม้แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆลองสังเกตดู ใบมันอาการจะเหมือนกับอาการ พี เอช ผันผวนนะครับอันนี้เนี่ยมาจาก ไอ พี เอ็ม นะครับเพราะว่า ไอ พี เอ็ม ตอนผมพ่นไปเนี่ยผมไม่ได้ปรับ พี เอช ตัว ไอ พี เอ็ม นะครับเพราะว่าผมพ่นไปปั๊บแล้วเปิดไฟมามันยังไม่แห้งเนี่ยมันจะทำให้ใบเนี่ยเกิดอาการลักษณะแบบนี้ขึ้นนะครับคล้ายๆกับอาการ พี เอช ผันผวนนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับก็รอดูกันไปนะครับว่าช่วงทำดอกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยทำอะไรละผมปล่อยอย่างเดียวนะครับก็แค่รักษาการให้น้ำอย่างเดียวนะครับสำหรับตอนนี้นะครับแล้วก็ต้นฝั่งนี้นะครับ จะมีต้นชุดหนึ่งนะครับที่ผมเอามาใหม่นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับที่ผมบอกว่าผมเอามาจากข้างล่างนะครับสำหรับต้นพวกนี้นะครับ จะมีเป็นสายพันธุ์ของซีจังกี้นะครับก็คือพวกนี้นะครับให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าต้นเนี่ยมันสุขภาพดีมากนะครับสำหรับพวกนี้นะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเราดูแลดีมากนะครับตอนนี้เนี่ย ผมเอาเข้ามาเนี่ยก็ตอนต้นในห้องเนี่ยมันปรับไฟทำดอกไปแล้วเจ็ดวันนะครับผมถึงรู้เพศแล้วก็เอาพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่ายังทันนะครับแล้วก็จะมีต้นสายพันธุ์มิราเคิลฟุตนะครับซึ่งเป็นตัวชูโรงของผมเลยนะครับตัวนี้เนี่ยกลิ่นดีมากๆนะครับก็ตัวนี้เนี่ยผมเอาขึ้นมาด้วยนะครับที่เป็นต้นแม่นะครับเอามาหนึ่ง สอง สามต้นนะครับก็เอามาประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือตอนนี้เนี่ยผม ดึงตาข่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเพิ่งดึงตาข่ายเสร็จไม่นานนี้เองนะครับ ก่อนจะถ่ายคลิปเนี่ยเพิ่งดึงตาข่ายเสร็จนะครับ แล้วก็ตอนนี้สำหรับห้องนี้เนี่ยผมเอาเป็นเซ็นเซอร์วัดค่า อี ซี และค่าความชื้นในวัสดุปลูกมาใช้แล้วด้วยนะครับ จะเป็นของ Pulse เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นตัว Pulse วี ดับเบิลยู ซี Kit ตัวนี้นั่นเองนะครับ ที่เราเคยใช้ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยสายมันขาดนะครับทีนี้เนี่ยพอสายมันขาดเนี่ยผมเลยเอาไปใช้กับห้องข้างล่างนะครับ เพราะว่า GoLink เนี่ยมันต่อได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเลยซื้อใหม่มาเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์วัดค่า วี พี ดี เนี่ยผมก็ยังใช้ตัวเดิมนะครับ จะเป็นตัว เซ็นเซอร์ของ Pulse นะครับ จะเป็นตัว จี เอช วี นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับตัว Hub ตามปกติเลยนะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์วัดค่า วี พี ดี และค่าความชื้นในวัสดุปลูก หรือว่าค่า อี ซี ในวัสดุปลูกนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ร้าน We Grow by ดอกเตอร์ Bob นะครับ หรือว่าร้านพี่บ๊อบของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ค่า ซี โอ ทู ที่ผมใช้อยู่เนี่ยจะอยู่ที่ ราวๆ หนึ่งพัน พี พี เอ็ม นะครับ ผมจะตั้งค่า center เนี่ยไว้ที่ เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ค่าโซนเนี่ยผมจะตั้งไว้ที่ สองร้อย นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ผมจะใช้ค่า ซี โอ ทู อยู่ประมาณนี้นะครับ ถังเนี่ยห้องนี้เนี่ยต้องบอกว่าถังเล็กมากนะครับ ถังเล็กเนี่ยก็มีผลนะครับ ถังเล็กเนี่ยมันจะหมดไวนะครับ อันนี้เนี่ยผมทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากใช้ไปนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครใช้ถัง ซี โอ ทู ถังเล็กแบบนี้เนี่ยควรมีสองถังนะครับ เพราะว่า เวลามันหมดไวเนี่ยถ้าเรามีถังเดียวเนี่ยเราหาอีกถังนึงมาสลับไม่ได้นะครับ ถ้าเรามีสองถังเนี่ยพอถังนี้หมดปั๊บเรายกถังนี้ไปเติม แล้วก็อีกถังเนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ต่อได้เลยนะครับ มันก็จะไม่ขาดช่วงนะครับสำหรับตัว ซี โอ ทู นะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยตอนนี้นะครับ ผมเปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยสูตรทำดอกของอาร์ติน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมผสมปุ๋ยทิ้งไว้แล้ว ผมผสมทิ้งไว้วันนี้ก็สองร้อยลิตรนะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้นเนี่ยกินปุ๋ยเยอะมากนะครับ สาเหตุมาจากผมทำใบนานนะครับ พอผมทำใบนานเนี่ย พอปรับเข้าทำดอกเนี่ยต้นมันก็กินปุ๋ยมากกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่มีเซ็นเซอร์ความชื้นในวัสดุปลูกตัวนี้เนี่ยถามว่าปลูกไปต่อได้ไหมไปได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะยากนิดหน่อย ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีเซ็นเซอร์นะครับ เพราะว่ามันแห้งเร็วมากนะครับ แต่ถามว่าปลูกได้ไหมได้นะครับ ก็เราสามารถตั้งค่าการยิงน้ำเองได้นะครับ โดยการดูจาก run off นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่เซ็นเซอร์จะมาเนี่ย ผมก็ตั้งค่าการยิงน้ำเองตามปกติ คำนวณเองตามปกตินะครับ โดยที่ไม่มีการดูเซ็นเซอร์อะไรนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจำเป็นจริงๆนะครับเซ็นเซอร์ แล้วก็มันจะมีต้นแม่ที่ผมเอาขึ้นมาอย่างที่บอกนะครับ พวกนี้เนี่ยลำต้นมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็กินปุ๋ยหนักมากนะครับสำหรับพวกนี้นะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย สำหรับปุ๋ยที่ผมลดเนี่ยผมจะใช้ อี ซี สามจุดศูนย์ เหมือนเดิมนะครับส่วนค่า พี เอช เนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ หกจุดศูนย์ นะครับสำหรับการปลูกด้วยโคโค่นะครับไอ้ต้นที่ผมเอาขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ยจะเป็นโคโค่ขนาดสองแกลลอนนะครับมันอาจจะไม่เหมือนหนึ่งแกลลอนนะครับแต่ว่าเวลาผมยิงน้ำเนี่ยผมจะยิงพร้อมกันหมดนะครับยิงแบบเดียวกันหมดนะครับไม่มีอันไหนยิงมากกว่าน้อยกว่านะครับแต่พวกต้นแม่เนี่ยถ้าเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้แล้วผมเอาขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะ ลดมือไปด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเรายิงน้ำไปเนี่ยมันไม่รันออฟนะครับเราก็ต้องมาลดมือเพิ่มช่วยด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยต้นจะแสดงอาการ พี เอช ผันผวนนะครับเพราะว่าค่าความชื้นในวัสดุปลูกเนี่ยมันแห้งจนเกินไปนะครับอันนี้เนี่ยสำคัญจริงๆเลยนะครับแล้วก็สำหรับไฟปลูกตอนนี้นะครับไฟปลูกที่เราใช้จะเป็นไฟปลูกของ VGrow นะครับจะเป็นตัว The Sun นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นชิป สามศูนย์หนึ่ง เอช นะครับที่ใน Shopee ก็มีขายอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ผมใช้เป็นตัว หกร้อยห้าสิบ วัตต์ตัวนี้นะครับชิปจะเป็น สามศูนย์หนึ่ง เอช แล้วก็ระยะห่างจากไฟถึงยอดเนี่ยตอนนี้เนี่ย สำหรับถาดนี้เนี่ยจะใกล้มากนะครับเพราะว่าต้นมันยืดสูงนะครับแต่ว่าถาดนี้เนี่ยยังห่างกันเยอะนะครับส่วน เปอร์เซ็นต์นะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับสำหรับไฟผมจะเปิดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะใช้เป็นกล่องควบคุมไฟตัวนี้นะครับแล้วก็จะควบคุมไฟทุกตัวได้นะครับเราไม่ต้องซื้อ timer มาตั้งเวลาแยกนะครับเราซื้อกล่องควบคุมมาแบบเนี้ยไม่แพงมากนะครับที่ร้านวีโคก็มีนะครับไปถามได้ มันจะช่วยให้เราเนี่ยควบคุมไฟได้ดีขึ้นนะครับสำหรับกล่องควบคุมเนี่ยตัวนี้เนี่ย มันใช้ได้กับไฟหลายรุ่นนะครับหลายแบรนด์ด้วยนะครับขอแค่ตัวไฟเนี่ยใช้เป็นสายแลนแบบนี้นะครับก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับอันนี้เนี่ย ก็รอดูกันต่อไปนะครับหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับในช่วงทำดอกนะครับตอนนี้เนี่ยผมต้องเข้มงวดเรื่องการให้น้ำนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมยุ่งมากนะครับทั้งหน้าร้านนะครับทั้งต้นข้างล่างนะครับทั้งทำห้องปลูกข้างล่างนะครับโอ้โหหลายอย่างมากนะครับเลยไม่ได้มาเข้มงวดกับมันมากนะครับแต่ช่วงทำดอกเนี่ยเราจะต้องโฟกัสกับต้นให้มากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำ วี พี ดี ซี โอ ทู หรือว่าทุกอย่างนะครับทุกอย่างต้องลงตัวแล้วนะครับในช่วงทำดอกเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าต้นมีปัญหาในช่วงทำดอกแสดงอาการแปลกๆในช่วงทำดอกเนี่ยอาจจะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยเสียคุณภาพไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยสำคัญจริงๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยสายพันธุ์ที่ผมปลูกในห้องนี้เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด โอ้เยอะแล้วนะครับจากเดิมมันหกสายพันธุ์เนี่ยตอนนี้เนี่ยเพิ่มมาอีกหนึ่งสายพันธุ์ เจ็ดสายพันธุ์แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยพอเอาต้นข้างล่างมาด้วยเนี่ยแปดสายพันธุ์แล้วนะครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับรอบนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าการคัดฟีโนรอบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะมีไม่กี่ต้นนะครับของผมที่ยืดมากนะครับผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับต้นที่มันยืดแบบยืดเกินเพื่อนไปนะครับจะมีต้นนี้นะครับที่ ฟีโนมันยืดมากๆนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งที่ฟีโนทั้งที่สายพันธุ์แล้วแต่นะครับ แล้วแต่โอกาสว่าเราจะเจอแบบไหนนะครับ แต่ว่าคัดฟีโนเนี่ยยังไงก็เจอแน่ๆนะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ของ In-house นะครับ จะเป็นสายพันธุ์ Frozen Grab นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น line up ใหม่ล่าสุดเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ต้นราวๆนี้นะครับ จะมีต้นนี้ แล้วก็ต้นนู้นนะครับ ต้นนู้นแล้วก็ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ จะยืดทุกตัวเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีต้นหนึ่งที่ออกอาการเหลืองนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเกิดจากอะไรเลยตอบให้เพื่อนๆไม่ได้ มันอยู่เหมือนกับขาดสารอาหารไหม มันก็เหมือนนะครับ แต่ว่า ในเมื่อผมให้น้ำเหมือนกันหมด ทุกอย่างเหมือนกันหมด มันถ้ามันขาดสารอาหารเนี่ยมันควรขาดสารอาหารเหมือนกันหมดทุกต้นนะครับ อันนี้เนี่ยผมวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับ ผมเลยคิดว่า อาจจะมีส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งที่มาจากพันธุกรรมนะครับ หรือว่ามาจากยีนของของมันเองนะครับ ที่มันทำให้เกิดอาการแบบนี้เนี่ย แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นสูตรโปรไลน์เหมือนเดิมนะครับสำหรับปุ๋ยอาติน่าให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่า ผมเอาแกลลอนอาติน่าเนี่ยแล้วก็ไปปริ้นสติกเกอร์มานะครับ ไปให้ร้านทำสติกเกอร์เนี่ยทำสติกเกอร์อันนี้ให้นะครับ เพื่อมาติดหน้าแกลลอนนะครับ เพราะว่า ไอ้แกลลอนเดิมเนี่ยที่ผมใช้ที่เป็นชุด kit เนี่ยผมเอาไปใช้กับห้องข้างล่างแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เลยซื้อสติกเกอร์มาติดให้มันสวยๆไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับ ปกติเนี่ยผมจะเขียนไว้ข้างบนนะครับ แต่ว่าพอมีสติกเกอร์นี้เนี่ยก็ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอุณหภูมิกับความชื้นนะครับ ที่ผมใช้ณตอนนี้นะครับ ผมจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ในช่วงแรกของการทำดอกตั้งแต่ week หนึ่งถึง week สามหรือว่าวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ของการทำดอกเนี่ยผมจะนับเป็นวันนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนแล้วว่านับเป็นวันง่ายกว่านับเป็น week นะครับ เราจะกำหนดทุกอย่างง่ายกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำในแต่ละช่วง หรือว่าการให้เฟสนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรานับวันเนี่ยมันจะง่ายกว่ามากนะครับ ก็ผมใช้อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ส่วนความชื้นเนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราวๆนี้นะครับ แล้วก็ รอบนี้เนี่ยผมซื้อตาข่ายมา แต่ว่าผมซื้อเป็นตาข่ายแบบใหญ่เลยนะครับ ให้เพื่อนๆลองดูนะครับ ว่ารอบนี้เนี่ยตาข่ายเนี่ยมันแปลกไปกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าผมซื้อแบบใหญ่มาแล้วก็ผมตั้งใจแล้วแหละว่าจะให้มันเลยลงมาแบบนี้นะครับ ข้อดีเลยนะครับ ถ้าเราซื้อตาข่ายแบบใหญ่แล้วดึงให้มันเลยขอบข้างลงมาแบบนี้เนี่ย ข้อดีอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือกิ่งด้านข้างนะครับ เวลากิ่งมันขึ้นมาด้านข้างตรงนี้มันจะไม่ดันออกมาเยอะเกินนะครับ เพราะว่าไอ้กิ่งที่มันออกมาข้างเยอะเนี่ย มันชอบเป็นดอกป๊อปนะครับ และบางทีเนี่ยเราต้องตัดทิ้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถดันกิ่งให้มันเข้ามาแบบนี้ได้นะครับ มันก็ช่วยให้ผลผลิตของเราขอบข้างหรือว่าตรงนี้เนี่ยดีขึ้นได้นะครับ อันนี้เนี่ยรอบนี้ผมเลยซื้อแบบใหญ่มาเลยนะครับ ตัว โครงผมเนี่ยขนาดมันจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ผมจะซื้อตะข่ายมาขนาด สามร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ รอบนี้นะครับ แต่ว่า ผมมีความคิดว่าด้านข้างเนี่ยมันยังกินไม่หมดนะครับ คือข้างหนึ่งเนี่ยมันกินลงมาเยอะนะครับ แต่อีกข้างหนึ่งมันกินลงมาได้แค่นั้นนะครับ ผมเลยมีความคิดว่ารอบหน้าเนี่ยผมอาจจะซื้อให้มันใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เพื่อให้มันคลุมแบบ คลุมทุกด้านนะครับ ให้มันได้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมไปดูของฟาร์มใหญ่ๆมานะครับ หรือว่าฟาร์มในเมืองนอกมาเนี่ยก็เลยลองเอามาทำตามดูนะครับ ก็รอดูกันไปนะครับ รอบนี้นะครับ ส่วนต้นที่เอามาจากข้างล่างเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยรอบนี้เนี่ยผมมีห้องตากแยกแล้วนะครับ ผมเลยเอาต้นขึ้นมายัดได้นะครับ หลังจากที่ปรับไฟในห้องนี้ไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่า ผมสามารถตัดพร้อมกันก็ได้ หรือว่าจะไม่ตัดพร้อมกันก็ได้นะครับ แล้วแต่ใจเลยนะครับ พอเรามีห้องตากแยกเนี่ยทุกอย่างมันก็จะง่ายไปหมดนะครับ สมมติว่าพวกนี้เนี่ยผมเอามาลงหลังหนึ่งอาทิตย์นะครับหลังปรับไฟทำดอก แต่พวกนู้นเนี่ยมันจะจบก่อนนะครับ เวลาพวกนู้นจบเนี่ยผมสามารถตัดพวกนู้นออกไปจากห้องได้หมดนะครับ แล้วก็เหลือพวกนี้ไว้ทำดอกอีกอาทิตย์นึงก็ยังได้นะครับ แต่ความคิดส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าควรจบพร้อมกันทั้งหมดดีกว่านะครับ ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะตัดพร้อมกันทั้งหมดเลยอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้เฟสเนี่ยตัวเฟสของอาติน่าเนี่ยมันจะช่วยให้ดอกเนี่ยจบเร็วขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรมากแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยสู้อยู่กับแมลงนะครับ แต่บัวลาเนี่ยผมเคยเจอมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ตอนอยู่ที่ฟาร์มแรกนะครับ ก็เคยเจอแล้วนะครับ แล้วก็ฟาร์มที่สองยังไม่เคยเจอส่วนที่นี่เนี่ยเคยก็มาปุ๊บก็เจอปั๊บเลยนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมาจากคนด้วยนะครับ เพราะว่า สมมุติว่าเราให้ใครเข้ามาบ้านเนี่ย แล้วพาเข้ามาในห้องปลูกเนี่ย ถ้าที่ฟาร์มเขามีแมลงอยู่ไม่ว่ามีแมลงอะไรนะครับ ยังไงมันก็ต้องติดมาด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเปิดให้คนเข้ามาในฟาร์มเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยคิดว่าแมลงเนี่ยอาจจะมาจากนั้นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากจบเนี่ยผมจะต้องเคลียร์ใหม่หมดทั้งห้องนะครับ เพื่อกำจัดแมลงทิ้งออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ข้างล่างด้วยนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราปลูกไปกี่รอบกี่รอบกี่รอบเนี่ยเราก็ยังเจอแมลงตัวนี้เนี่ยซ้ำไปซ้ำมานะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับที่เจอบัวลาแต่ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะครับ ว่าจะเจอตัวอื่นอีกบ้างหรือเปล่านะครับ ในช่วงนี้เนี่ยผมก็จะพ่น ไอ พี เอ็ม ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะป้องกันให้ดีที่สุดนะครับสำหรับการป้องกันแมลงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องพ่นอีกรอบนึงแล้วนะครับสำหรับตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ ก็รอทำต่อไปทำซ้ำต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆมา อัปเดตกันประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับห้องคัดฟีโนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพยายามมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง SongKhla Grower Farm นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ